ผู้เทพื้นฐานเทพื้นฐานได้ขึ้นเนาะ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กา ช่องเกษตรพึ่งตนครับพี่น้องมื้อนี้ก็ห่างหายไปโดนเติบครับผม
เพิ่นเล็งเนาะเล็งให้ไม่แห้งให้บ้านเล็งอยู่น่ะ
เพราะว่ามื้อนี้จะมารีวิวงัวให้ครับผมเพราะว่างัวตัวนี้จะเปิดในราคากับบ่แพงพี่น้อง เพราะว่าจะเป็นงัวแม่ลูกแล้วก็ลูกสองตัวแล้วก็ แม่ตัวหนึ่งครับผม แต่ตัวนี้เป็นแม่งัวแม่ลูกสามครับผมแต่ว่ามันตัวแรกมันขายไปแล้วครับผม แต่ว่าตัวที่สองนี่พร้อมทับแล้วพี่น้องพร้อมทับแล้วเพราะตัวที่สามนี่ออกมาได้ประมาณบ่เกินอาทิตย์พี่น้อง ตัวนี้งัวแดงประมาณแดงพี่น้องงามประมาณแดงงามครับพี่น้องผู้ใดสนใจเลยครับเด้ออยากได้งัวที่ ติดต่อผมมาอยู่ทางผลละทาง เขาพุ่มสุวรรณหรือว่าทางอลันนะครับเด้อจึงได้งัวรุ่นนี้นะครับเด้อเพราะว่าตัวนี้งามผมมาเบิ่งหรอกครับผมขับรถมาผ่านนี่ขายของซุมือผมหูเลยว่างัวคอกนี่งามครับผมเลยมาถามเพิ่นเมื่อกี้แล้วในโอกาสมาถามครับผมเดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งงัวนำกันครับผม
อยากกินแตนมแม่ก็ได้ให้ลูกน้ำนมมันดี ให้ลูกดี น้ำทุกตัวลูกออกมาได้ทุกดีทุกตัว นี่ขนาดลูกไทยธรรมดาได้ลูกมันตัวผู้ทับธรรมดาได้ ไม่ได้เอาอันนั้นทับมันเอา
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศเนาะครับเนาะบรรยากาศคอกงัวเนาะครับเนาะนี่ครับผมงัวกำลังกินยาอยู่พี่น้องเดี๋ยวผมให้เบิ่งลูกหน่อยครับผมลูกหน่อยมันกำลังออกมาประมาณ 3-4 มื้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจเลยครับเด้อ
เอาพอขาดเนาะ
ลูกน้อยมันนี่จะเป็นตัวแม่พี่น้องครับผมนี่เป็นตัวแม่หนาฮักอ้อเจาะอยู่เห็นบ่นี่ป๊าดมันนอนนี่ครับผมโอ้ยพี่น้องเบิ่งนมพี่น้องสีเต้าจังงามเลยเห็นบ่นมแม่นะครับผม
บ่มียานมีบวมล่ะ
บ่มียาเลยครับผมสีเต้าตรงเป๊ะเลยเห็นบ่อันนี้ลูกมันพี่น้องอันนี้ลูกตัวที่สองของมันเด้อครับผม
กำลังสิเบิ่งกล้องอยู่นี่ว่าซั่น
ลูกตัวที่สองว่าไอ้ตัวนี้มันขึ้นแล้วครับพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้ทับเนาะอันนี้พร้อมขึ้นพร้อมทับเลยครับผม แต่ว่าแม่มันนี่ ได้ลูกสามตัวแล้วครับผมตัวแรกเพิ่งขายไปเนาะครับเนาะลูกมันที่ตัวที่สองก็เป็นตัวแม่ครับผมตัวที่สามก็เป็นตัวแม่พี่น้อง
เอา น้ำลายไหลแล้วมากินอ่างกัน
เบิ่งเนื้อหนังเนาะพี่น้องเนาะนี่ เห็นบ่เนื้อหนังอ้วนปึ๊กเลยพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ ยืนมาดทรงพวกผมงามนี่เบิ่ง
บ่มีการได้ใส่ยาจักอย่างเลยใส่แต่ยาอย่างเดียว
ครับผมเป็นงัวธรรมชาติพี่น้องงัวคอกธรรมชาติครับผมกินหญ้าบ่มันตัดหญ้าคนไม่ให้กินบ่นี่นี่ครับผมหญ้าคนกินง่ายพี่น้องเห็นบ่กินหญ้าเก่งพี่น้องเห็นบ่นี่ครับผม
กินยาดีบ่เลือก
กินหญ้าดีบ่ต้องยากว่าที่ซื้อไปแล้วไปเลี้ยงตามทุ่งตามท่าก็ได้ครับผมหรือว่าตัดหญ้ามันกินก็ได้ครับผมเลี้ยงง่ายครับผมมันบ่ฮ้องบ่ไห้ดอกงัวซุมื้อนี้ครับผม มันบ่ฮ้องบ่ไห้ดอกมื้อนี้
จับได้บายได้
จับได้บายได้มันบ่ฮ้องบ่ไห้ดอกครับผมงัวก็คอกบ้านเฮาธรรมชาตินี่ครับผม เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ อันนี้ตัวแม่มันพี่น้องนี่ตัวแม่มันเด้อนี่ลูกน้อยมัน
ลูกมันขี่หลังได้เหมือนตัวลูกมัน
นี่ครับผม นี่ครับผมลูกมันนี่ โอ้ยตรงมันประมาณแดงพี่น้องนี่ครับผมนี่ ออกมาปั๊บแข็งแรง
เข้าสูตรเลยตำราหน้าเด่นหางดำ
เดี๋ยวเบิ้งมันท้ายพี่น้องมันท้ายมันขนาดไหนพุ่นน่ะเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ ว่า พุ่นน่ะเห็นบ่
เป็นห่วงลูกเด้อ
มันจะห่วงลูกพี่น้องเพราะว่าลูกมันเพิ่งออกใหม่เนาะมันจะห่วงลูกจักหน่อยนะครับผมเนาะนี่ เห็นบ่มันห่วงลูกครับผม เดี๋ยวเขาเบิ้งมันกินหญ้าพี่น้องนี่ครับผม งัวจะได้เลี้ยงง่ายพี่น้อง เขาบ่ต้องเอาไปอันนี้ก็ได้เขาบ่ต้องเอาไป เลี้ยงตามทุ่งตามท่าก็ได้เขาเฮ็ดคอกไปเขาตามมันกินก็ได้ครับผมนี่เพราะว่ามันกินหญ้าได้ทุกอย่างครับผม นี่ครับผมงัวตัวนี้ผมไม่ได้กินให้กินหัวอาหารที่พี่น้องมันก็ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ
บ่มีกินหัวอาหารบ่มีเลยกินแต่หญ้าอย่างเดียว
บ่มีอิหยังเลยครับผมให้แต่ยากินอย่างเดียวครับผมนี่ เดี๋ยวผมเอาไปเบิ่งข้างหลังครับผม
ก็ได้อยู่แล้ว
นี่เด้อพี่น้องเด้อบ้านหลังครับผมนี่ท่านี่ท้ายมันนี่โอ้โหนี่หนาปึกพี่น้องพูดเห็นบ่
ขาใหญ่ต้นขา
ถ้าปึกขาใหญ่พ่อผม นี่แผ่นหลังแอนบูยังอ้วน <laughs> เห็นบ่นี่น่ะนี่อีง้อยตัวนี้มัน
ตัวนี้หยอกได้ตัวนี้ว่าเป็นหยังบ่ทน
ตัวนี้มันยองได้เพราะว่าตัวนี้มันกะนี่ล่ะลูกตัวที่สองมันพี่น้อง
มันคุ้น
ตัวที่สองมันนี่สามารถที่จะมันจะทับได้พี่น้องเพราะว่ามันเลยแล้วครับผมแต่ว่าตัวนี้บ่ทันมีตัวผู้มาทับเนาะ
จับหูดึงไปได้นี่ว่ามีต้องได้ลากคอยากกัน
เหมือนตัวแม่มันพี่น้องมันถ่ายใหญ่พี่น้องมันถ่ายใหญ่โตใหญ่
คนลงถึงเลยแล้ว
ออกลูกงาม ลูกตัวนึงขายไปแล้วนี่ตัวที่สองตัวที่สองมานี่ก็ออกมากับงามพี่น้องตัวที่สามให้งามครับผมเห็นบ่ นี่ตัวที่สามให้งามครับพี่น้องเห็นบ่มันนอนอยู่นะครับผมช่วงยาวกว้างยาวดีพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับผม นี่ สะอาดงดอยู่นี่งามมากๆครับผมสามารถเป็นพ่อพันธุ์เป็นแม่พันธุ์ได้ครับผมตามคอกเนาะประเด็นเนาะพี่น้องอยากซื้อไปไว้ตามคอกตามหยังก็ลองโทรมาสอบถามเพิ่นได้เนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิบอกว่าราคาจักบาทนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมคิดก่อนว่าสิไปเหนือสิไปใต้ไปอีสานเพียงใดดีวะ <laughs> เอาตัวนี้ละพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวผมบอกราคาแล้วครับเพื่อเอาปากกามาจดไปเด้อครับเด้อบอกที่ละโตเนาะมันยังสิจำได้ อีตัวนี้จะเปิดในราคา 70,000 ตุดรูดเดี๋ยวผมคิดก่อนเด้อ70,000ครับผม75,000เนาะพี่น้องเนาะ75,000 บาทพี่น้องอันนี้ราคานี่สามารถต่อรองได้เนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ได้บอกถูกใจก็มาเบิ่งงัวอยู่ฟาร์มได้อยู่คอกได้ก็ สามารถถูกใจก็สามารถต่อรองกันได้แล้วครับเนาะต่อรองได้เล็กน้อยพี่น้องบ่ต่อรองได้หลายแล้วครับผม
ถ้าถึงใจดีก็ซื้อเบียร์ไม่เพิ่นไปล้างรถมาสั่นรถ <laughs> บอกเข้าไปเนี่ย
เพราะว่า มีเบียร์มีน้ำ มีน้ำขาวมากันดีผม
เพิ่นเห็นพ่อค้า กับคนขายอยู่ที่เขากันเองดีว่าซั่น
ครับผมมีน้ำขาวมากก็ดีพี่น้องเป็นคนกันเองครับผมบอกง่ายๆนะครับเนาะอีตัวนี้75,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามผมได้ครับผมเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้นะพี่น้องเนาะเบอร์โทรของผมก็0631795212พี่น้องเอาอีกจักครั้งเนาะพี่น้องเนาะจดไว้เนาะครับเนาะ0631795212เด้อพี่น้องเนาะพี่น้องอยากได้ก็โทรมาสอบถามผมได้เนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งว่าตัวใหญ่ขนาดไหนเนาะครับเนาะว่าสิงามขนาดไหนพี่น้อง
แกเรามือนั่งอยู่ ก่อนไป เหยียบ
นี่ครับผม แต่ผมว่านี่ถ้าลูกมันนี่นะถ้าลูกตัวที่สี่เห็นสิงามดินี่เพราะว่าแม่มันตัวที่สามเดี๋ยวมันก็ยังอ้วนเนาะอ้วนสมบูรณ์เนี่ยพี่น้อง
มันได้เก็บลูกคนละนี่
ได้ประมาณ7-8ลูกหมดแล้วพี่น้องเพราะว่าขนาดตัวที่สามแล้วแม่มันก็คือจังง้อไม่สาวนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ค่ะคือจังง้อไม่สาวบ่ แต่ว่าช่วงนี้มาจากห่วงลูกมันแน่ครับผมเพราะว่าเฮา มันออกใหม่เพิ่งพวกเก็ดมือเนาะพี่น้องเนาะออกใหม่แต่ว่าอีตัวนั้นมันก็พร้อมทับแล้วครับผมตัวนั้นพร้อมทับแล้วเดี๋ยวเฮาเบิ่งอีตัวนั้น อีตัวนั้นจะเป็นหัวหล่นธรรมชาติเด้นี่ หัวหล่นธรรมชาติเนาะ
เขาหลุน บ่ทันได้มีเขาเลย
อีตัวนี้เป็นหัวหล่นธรรมชาติได้อพี่น้องเนาะตัวลูกมันตัวที่สองครับผมเป็นหัวหล่นธรรมชาติ
เขาบ่มีเขา
ถ้าบ่ได้ชอบหัวหล่นธรรมชาติเนี่ยครับผมไปสมพวก งัวที่ว่ามันเป็นบล็อกดีๆเนาะครับเนาะนี่ก็งามเลยครับผมนี่เป็นหัวหล่นธรรมชาติเนาะแต่ว่าแม่มันจะมีเขาอยู่พี่น้องครับผมแม่จะมีเขาอยู่เนาะ
ไอ้
พี่น้องอีตัวนั้นครับผมลูกมันก็งามพี่น้องบ้านไทยใหญ่การยืนการหยังมันสง่าราดีพี่น้องเห็นบ่นี่
หางยาวตกเป็นร่องเบิดเลยเด้
หางยาวโอ้เห็นบ่ครับผม นี่ตัวลูกมันเด้อ ถ้าพี่น้องซื้อไปแล้วก็สามารถผสมพันธุ์ได้เลยครับผมหางัวตัวผู้มาได้หรือว่าพี่น้องจะผสมหลอดก็ได้ครับผม ผสมหลอดหาพันธุ์ดีๆมาใส่เนาะหาพวกอันตัวใหญ่ๆครับผมพวก CY CV ก็มาใส่ก็ได้ครับผมนี่ เพราะว่าอาจจะเนี่ยเป็นแม่บอกได้เพราะว่าหัวมันหล่นครับผมถ้าหาได้พ่อพันธุ์ที่ดีเนาะพี่น้อง ได้พ่อพันธุ์ที่ดีมาผสมแล้วก็มันก็จะออกลูกมามันจะงามครับผมงามก็สามารถได้ราคาเนาะนี่ถึงเขาเลี้ยงน้อยเขาก็มีคุณภาพเนาะครับเนาะงัวเนี่ยเขาบ่ต้องเลี้ยงหลายก็ได้ครับผมถ้าเขาได้ผสมแต่พันธุ์ที่มันดีๆครับผมคือจังเพิ่นเลี้ยงเนี่ยครับผม เพิ่นเลี้ยงเนี่ยมา2-3 ปีแล้วได้ลูก4-3 ตัวแล้วครับผมนี่เพิ่นก็เลี้ยงเนี่ยน้อยแต่ว่าคุณภาพมันดีครับผมงัวมันอ้วน มันได้กินอิ่มเต็มที่ครับผมอันนี้บ่ได้กินหัวอาหารที่พี่น้องให้กินแต่หญ้าซื่อครับผม ตัดแต่หญ้าที่ยังไม่กินเนาะนี่บ่ได้กินหัวอาหารเลยเพราะว่าเพิ่นก็เลี้ยงธรรมชาติครับผมแต่ว่างัวมันน้อยงัวมันน้อยแล้วมันก็เลี้ยงให้สมบูรณ์ครับผมเห็นบ่งัวมันน้อยเพิ่นเลี้ยงสมบูรณ์ แต่ไม่มันนี่บ่เกินอีก4-5 เดือนก็ทับก็มาสามารถทับได้แล้วพี่น้องเพราะว่านี่คือตัวนี้รู้สึกว่าจะให้ลูกติดลูกทีเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ครับผม
ปีต่อปีได้ที่
เนี่ย ได้ปีต่อปีแล้วพี่น้องลูกเลยเนี่ยครับ งัวบางตัวนี่เฮาสังเกตเลยพี่น้องแต่เฮาเลี้ยงงัวนะถ้าได้2 ปีตัวนึงนี่มันก็ยากอยู่พี่น้องเพราะว่าถ้าเป็นปีต่อปีนี่รับรองว่างัวผู้นี่มันบ่เป็นหมันพี่น้องถ้ามันมีลูกขึ้นมาเนี่ยบ่เป็นหมันเลยพี่น้องมั่นใจได้นี่ครับผมนี่ บ่เป็นหมันเลยครับผมเพราะว่ามันได้ลูก3ตัวแล้วครับผม นี่ครับบรรยากาศนะครับเนาะอยากให้เบิ่งบรรยากาศก่อนครับผมนี่ ต้องใส่ตัวน้ำอิ่มแหละครับผมนี่ พี่น้องมึงเอาเด้อครับเด้อเอาบอกเบอร์โทรอีกพี่น้องเนาะบอกเบอร์โทรอีกครั้งหนึงก่อนผมจะอำลาจากพี่น้องไปเนาะเบอร์โทรของผมนะครับเด้อ0631795212พี่น้อง0631795212เนาะพี่น้องเนาะกับพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะทั้งช่อง YouTube ของเกษตรพึ่งตนนะครับเด้อก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะสำหรับเกษตรพึ่งตนผมก็จะทายพวกแพะ มีทายแพะทายงวดตามตลาดนัดเนาะครับพี่น้องเนาะทายให้พี่น้องเบิ่งว่าผู้ใดสนใจจังใดจังใดเนาะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กันครับผมถ้าพี่น้องสนใจอยากได้งัวก็โทรมาสอบถามมันได้เอาอีกครั้งหนึ่งครับผมเบอร์โทรของผมเนาะ0631795212เลยพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม